รัฐบ,บาลอัดฉีดเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามาในระบบพยายามจะสร้างพายุบุนทางเศรษฐกิจแต่แก๊งคอร์เซนเตอร์ครับพวกนี้ทำตัวเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับนี่ยังไม่นับพนันออนไลน์นะครับเงินหนึ่งแสนล้านที่จะสร้างพายุหมุนถูกดูดจากแก๊งคอร์เซนเตอร์ไปสามหมื่นล้านถูกพนันออนไลน์ดูดไปอีกหกหมื่นล้านเหลือแค่หนึ่งหมื่นล้านขอสิบนาทีจนครับท่านประธานที่เคารพครับผมวิโร์ลักนาดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพักประชาชนครับ ท่านประธานครับปัจจุบันปัญหาแก๊งคอเซนเตอร์เนี่ยนะครับสร้างความเสียหายมหาศาลนะครับท่านประธานในแต่ละวันมีประชาชนคนไทยเนี่ยนะฮะถูกหลอกเงินนะฮะวันหนึ่งนะเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทปีหนึ่งนะฮะประมาณสามหมื่นล้านบาทท่านประธานฟังไม่ผิดครับปีละสามหมื่นล้านมีคดีออนไลน์นะครับเฉลี่ยนะครับวันละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยคดีจนตอนนี้นะครับพนักงานสอบสวนนะครับแบกภาระการทำสำนวนคดีไม่ไหวแล้วฮะ ตอนนี้ประชาชนคนไทยคนไหนก็ตามที่ถูกโจรมันหลอกนะครับแล้วไปแจ้งความที่สถานีตํารวจนะครับปัจจุบันนะครับตารวจแปลงกลายครับเป็นนักจิตวิทยาครับคอยปลอบใจผู้เสียหายให้ทใจว่าไม่มีทางได้เงินคืนแล้วแสดงว่าอะไรฮะที่ผ่านมาเราไม่มีกระบวนการในการสกัดกัน้นแก๊งแกลงคอเซนเตอร์ที่ได้ผลเลยครับปล่อยให้โจรออนไลน์เหิมเกิมหลอกเงินประชาชนไปเรื่อยๆื่อแล้วประชาชนที่ตกเป็นเหยือ่อ ก็ไหลทะลักมาแจ้งความจนกระบวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นบันไดขั้นแรกของกระบวนการยุติธรรมเข้าสู่ภาวะล้มเหลวผมว่าท่านรัฐมนตรีดีก็ทราบดีที่น่ากังวลคืออะไรรู้ไหมครับร้อยละยีบสองครับคือหนึ่งในห้าของเหยื่อเป็นผู้สูงอายุที่ถูกหลอกเงินที่ถูกที่ถูกหลอกเงินที่ตัวเองเก็บหอมลอมลิบมาทั้งชีวิตจนสิ้นเนื้อประดาตัวในยามบ้นปลายฮะ โดยที่ตัวเองไม่อยู่ในวัยที่จะทำเงินทำงานหาไรายได้อะไรได้อีกแล้วท่านประธานครับแสดงว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยนะครับณนะวันนี้ไม่ใช่แค่โจรหลอกคนแล้วครับแต่เป็นโจรที่กำลังสร้างปัญหาสังคมที่ทำลายระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศผมเชื่อครับว่าพระราชะกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปารามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่ 2, พอสพศ2568หรือที่รู้จักกันในนามว่า พรกไซเบอร์ฉบับใหม่ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพรกไซเบอร์ฉบับพศ2566ผมเชื่อว่าจะช่วยให้หน่วยงานที่กำกับดูแลระบบการชำระเงินโทรคมนาคมมีอำนาจในการจัดการกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์และให้ความเป็นธรรมกับประชาชนที่ตกเป็นเหยือ่อได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ประเด็นที่ผมสนใจอย่างมากนะครับอยู่ที่มาตรา8ทับ10ครับ และเรื่องนี้ผมเคยได้หารือนะครับผ่านสื่อไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีไปแล้วถึงทั้งท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไปแล้วมาตรา8ปดทับสิบระบุว่าอะไรฮะระบุว่าธนาคารเครือข่ายมือถือและผู้ให้บริการสื่อโซเชียลมีเดียต้องร่วมรับผิดชอบกับความเสียหายจากแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ด้วยไม่ปล่อยให้ผู้เสียหายรับผิดชอบตามลำพังแบบที่ผ่านมาแบบคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นการแก้ไขผมยืนยันว่าตรงจุดอย่างมาก เพราะจากสถิติครับพบว่าประเทศที่ผู้เสียหายได้รับการชดเชยเยียวยาในระดับที่ต่ำจะตกเป็นเป้าหมายของแก๊งคอร์เซนเตอร์และอาชญากรข้ามชาติเพราะอะไรครับเพราะการที่ธนาคารเครือข่ายมือถือและผู้ให้บริการสื่อโซเชียลมีเดียไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยลูกค้าถูกโจรหลอกดูดเงินก็ผักภาระให้ลูกค้าไปรับผิดชอบตัวเองเต็มๆคนเดียว ผมถามครับสภาวะแบบนี้ธนาคารเครือข่ายมือถือและสื่อโซเชียลมีเดียจะมีแรงจูงใจอะไรในการปรับปรุงระบบความปลอดภัยเพื่อปกป้องประชาชนและเจ้าของบัญชีเงินฝากจากแก๊ง call center การศึกษาในเบื้องต้นนะครับพบว่าผู้เสียหายในประเทศไทยนะครับได้รับการชดเชยเยียวยาเท่าไหร่รู้ไหมครับต่ำกว่าร้อยละสิบบางรายงานระบุว่าแค่สเปอร์เซ็น์เท่านั้นเองถูกหลอกไปร้อยบาทได้คืนมาสองบาท ถูกหลอกไปร้อยคนได้เงินคืนแค่สองคนพอเราพูดถึงมาตราแปดทับสิบหลายคนก็ทักทวงครับแต่ผมขอชี้แจงอย่างนี้เขาทักทวงว่าอะไร mm hmm. เขาบอกว่าถ้าธนาคารต้องร่วมรับผิดชอบกับความเสียหายระดับสามหมื่นล้านบาทต่อปีถ้าเจออย่างนี้ธนาคารจะเจ๊งล้มละลายผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปกังวลเพราะอะไรครับเพราะหากธนาคารต้องร่วมรับผิดชอบ เราจะเห็นการปรับปรุงระบบความปลอดภัยของธนาคารออนไลน์ครั้งใหญ่และธนาคารพาณิชย์ต่างๆจะดําเนินการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องให้เท่าทันโจรไม่มีธนาคารไหนแล้วครับปล่อยจอยให้ลูกค้าโดนโจรดูดเงินหลอกเงินแล้วก็ตามใจค่าเสียหายชดเชยไม่มีแต่ทุกวันนี้ไม่มีกฎหมายธนาคารก็เลยไม่มีแรงจูงใจที่จะปรับปรุงระบบซิเคียวรของตัวเอง ไม่มีธนาคารไหนผมยืนยนันผมคุยมาหลายธนาคารไม่มีธนาคารไหนจะยอมปล่อยให้ระบบของตัวเองด้อยประสิทธิภาพนะฮะดังนั้นครับถ้ากฎหมายฉบับนี้บังคับใช้มาตรา8ทับ10บังคับใช้ความเสียหายระดับสามหมื่นล้านจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญทันทีรัฐบาลต้องใช้กลไกลทางกฎหมายในแบบนี้แหละครับท่านรัฐมนตรีครับในการผลักดันให้ธนาคารเครือข่ายมือถือผู้ให้บริการโซเชียลมีเดีย ที่มีทั้งทุนมีทั้งเทคโนโลยีให้ไปสู้กับโจรออนไลน์ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนมือมือเปล่าผู้สูงอายุในวัยเกษียณไปดวลกับโจรแบบที่ผ่านมาประเด็นที่ต้องติดตามต่อน,นับจากนี้คืออะไรครับคือการบังคับใช้พอรกอรไซเบอร์ในภาคปฏิบัติครับท่านประธานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับมาตรา8ทับสิบที่ระบุให้ธนาคารเครือข่ายมือถือสื่อโซเชียลมีเดียต้องร่วมรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น ในนี้ระบุว่าแล้วเว้นแต่ว่าจะพิสูจน์ว่าตนเองได้ทําตามมาตรฐานมาตรฐานที่กําหนดไว้แล้วมาตรฐานที่ว่าคืออะไรสัดส่วนการร่วมรับผิดในแต่กรณีมากน้อยขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์และต้องก็ต้องมีระเบียบออกมากํากับซึ่งผมก็ต้องถามท่านประธานผ่านไปยศรัฐมนตรีว่ามีแผนไหมว่ากฎหมายลูกจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่เพราะมีแค่พรลกรตามลําพังเนี่ยนะครับพรลกรโดดโดํางานไม่ได้ หรืออย่างในมาตรา8ทับสองผมย้อนไปนิดนึงที่เกี่ยวข้องกับการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหาย <c oughs> ก็ต้องมีการออกกฎกระทรวงกําหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและกรอบระยะเวลาซึ่งก็ต้องถามเหมือนกันว่ากระทรวงดีอีมีกําหนดการไหมว่าจะออกกฎกระทรวงแล้วเสร็จเมื่อไหร่ผมต้องย้ําตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าลําพังแค่พรลกอรไซเบอร์ฉบับใหม่โดยที่ไม่มีกฎหมายลูกทํางานไม่ได้ผมยืนยันนะครับว่า แก๊งคอเซ็นเตอร์ไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรมท่ารัมตรีทราบดีว่านี่คือภัยคุกคามของระบบเศรษฐกิจและสังคมอย่างร้ายแรงลองคิดดูนะครับท่ารัมตรีก็ทราบรัฐบาลอัดฉีดเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามาในระบบพยายามจะสร้างพายุบุญนทางเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินหนึ่งแสนล้านบาทกระแทกกระแทกกระแทกแต่แก๊งคอเซ็นเตอร์ครับพวกนี้ทําตัวเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับมันก็ดูดดูดดูด ออกไปปีหนึ่งสามหมื่นล้านบาทนี่ยังไม่นับพนันออนไลน์นะครับที่สร้างความเสียหายอีกปีละหกหมื่นล้านบาทสุดท้ายเงินหนึ่งแสนล้านที่จะสร้างพายุหมุนถูกดูดจากแก๊งคอร์เซนเตอร์ไปสามหมื่นล้านถูกพนันออนไลน์ดูดไปอีกหกหมื่นล้านเหลือแค่หนึ่งหมื่นล้านแล้วไอ้เจ้าเงินเก้าหมื่นล้านนี่ไม่ได้หายไปไหนท่านรัฐมนตรีก็ทราบดีเส้นเงินของมันจะถูกเปลี่ยนเป็นเงินคริปโตแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินสกุลต่างประเทศ แล้วก็หมุนวนบูม,มแมลงกลับมาเป็นเงินบาทสีเทาสีดำกลับมาฟอกที่ประเทศไทยเอามาปั่นราคาอาสังหาริมทรัพย์คอนโดสูนเหรียญโรงงานสูนเหรียญสารพัดสูนเหรียญเอามาซื้อกิจการแล้วทุ่มตลาดตัดราคาจนผู้ประกอบการไทยที่ประกอบทุจริตยอย่างสุจริตสู้ราคาไม่ไหวอยู่ไม่ได้ต้องทยอยปิดตัวไปเรื่อยๆนี่ไงฮะพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่บอกกระแทกกระแทกกระแทก สุดท้ายผู้ประกอบการไทยทุกวันนี้เจอการฟอกเงินเจอการตัดราคาเจอเงินสีเทาเปลี่ยนมาฟอกเป็นเงินสีขาว <c oughs> ก็กระอักกระอักกระอักแบบที่เป็นอยู่ฮะ <c oughs> ผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ <c oughs> กับพรลกรไซเบอร์ฉบับใหม่ฉบับนี้จริงๆควรจะออกมาตั้งนานแล้วและขอให้กระทรวงดีครับผมฝากท่านมนตรีจริงๆ <c oughs> เร่งเสริมศักยภาพให้กับศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสปอท วางโครงสร้างบุคลากรให้พอวางทรัพยากรให้พร้อมปฏิบัติงานให้เร็วที่สุดท่านรัฐมนตรีครับทุกวันนี้ประชาชนคนไทยผมว่าท่านทราบดีต้องรับสายโจรน,นะครับรับสายโจรน,นะครับวันละห700มสายรับ SMS นะครับของโจรวันละประมาณ160,000ข้อความมีประชาชนคนไทย700กว่าคนพลาดท่าเสียทีโจร ศูนย์เงินนับแสนนับล้านสิ้นเนื้อประดาตัวความเสียหายต้องย้ำอีกครั้งว่าวันละ77ล้านบาทท่านและพวกเราต้องทำงานแข่งกับโจร